สวัสดีจ้ะนี่เราทุกคนนะจ๊ะ วันนี้อยู่กันที่ศาลาธรรมศพลีกอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้วันอาทิตย์ยูไนเต็ดไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ลิเวอร์พูลไปเยือนฐานะกรักเชลซีสองคู่นี้แหละที่เราจะชวนเพื่อนๆเราที่นี่คุย เริ่มจากคนนี้ก่อนเลย ราชาเกลือเจมส์ลิก
สวัสดีครับผมสวัสดีช่องเจ๊ดำด้วยนะจ๊ะอีหอยหลอดทุกคน
ไอ้จะตามดูคุณนี่ดูได้ชื่อช่องไหน
เจมส์ฟริกราชาเกลือทุกแพลตฟอร์ม
อืมโอเคคุณเหยียบมานี่เหยียบมานี่เจมส์ลิกราชาเกลือ
ครับ
ทุกแพลตฟอร์มเลยนะ
ใครใช่ครับ
ทุกทุกวันนี้เห็นสสตรง stream นี่เอาจีน่าสลิกมาเต้นด้วยเหรอ
ใช่ใช่เขาเรียกว่ามหายอด
อ๋อช่วยพ่อทำมาหากิน
ใช่ใช่ใช่โตละ
หาค่านมให้ตัวเอง
ถูกต้อง
โอ้โห
โตเป็นสาวแล้วก็ต้องช่วยเหลือตัวเองบ้างลูกนะเออ
ไอ้ไอ้นี่เลี้ยงลูกแบบบุฟเฟ่นี่
<laughs> ทำไมอ่ะ
ให้หากินเอาเอง
<laughs> แล้วเรื่องเก่งด้วย
เอางี้ถามเจมส์ลิกก่อน
ครับ
ว่าคุณคิดว่าคุณโตโน่แข่งโป๊กนี่เจ้าชู้ไหม
มันพูดได้ไหมอ่ะ
เอาเอาเท่าที่คุณพูดได้แล้วเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักมันจะต้องเข้าเฟรมมาแล้วเพราะว่ามันต้องมาแก้ตัว
ไม่พี่ผมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ผมรักจริง
อ๋อ
แต่พี่ผมรักทุกคน
อ๋อ
ที่เป็นคนในครอบครัว นะเป็นสิบเลยอ่ะไม่ไม่ไม่ซ้ำ
อ๋อแล้วครอบครัวเขาเยอะไหม
เดี๋ยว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 มาก่อนมา
หน้าเลยอ่ะ เออ
แล้วประเด็นนะ
ให้ในบทสิ
อ๋อไอ้ขอโทษอันนั้นไม่ใช่เราอันนั้นมัน
อ๋อ
ปอนเปอร์เออลืมลืมลืม
อ๋อ อันนั้นอันนั้นมันอีกคนนึงอันนั้นมัน
ใช่ใช่ใช่
โยโรธรรมศพ
ใช่ใช่เหมือนแม่งทุกคนเลยเออ
อ่ะไหนๆมานั่งแล้วถามสองคนเลย
ครับ
เบรนท์ฟอร์ดกับยูไนเต็ดสกอร์เท่าไหร่อ่ะโตโน่ก่อน
สองศูนย์
เบรนท์ฟอร์ดชนะ
ยูไนเต็ดสิ
โอ้โห
มันต้องชนะแล้วแหละแหม
มันน่ามันโหนกซะด้วยอ่ะคุณราชาเกลือ
สองศูนย์
ยูไนเต็ดชนะดิ
แพ้ มันน่าจะเป็นแมตช์ที่มันต้อง rotation ไงเพราะว่ามันมันต้องไปเน้นบอลยุโรปอะ
อ่ะถูก เพราะว่าเพราะว่าเพิ่งไปลุยกับบิลเบามา
ใช่
อ่าแล้วกลับมาก็คือมาเตะวันที่สองทุ่ม
ใช่ใช่คือจะบอกว่าทิ้งเลยก็ก็พูดได้ไม่เต็มปากคือมันเต็มที่แหละแต่ว่าศักยภาพเราอะมันได้แค่นี้จริงๆมันก็
อืม เอ่อฤดูกาลนี้นะ
ใช่มันก็ต้องทนให้มันจบอะแล้วเราก็ไปเน้นยูโรป้าลีกแล้วคือที่สำคัญคือมันต้องแชมป์เท่านั้นอะ
เออใช่คือ
เออ
เอามาแชมป์นะยิบอายเลย
สมมตินะ สมมติถ้ายูโรปาลีกไม่ได้แชมป์สมมตินะสมมตินะ
อืม อืม
แล้วในลีกเสือกจบที่สิบเจ็ด
ใช่
โอ้โหฤดูกาลนี้คือโอ้โหอโมริมมึงแบบ
เละเทะมากอะ
โอ้โหไอชิบหายเอ้ยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
อิบอาย
<laughs> ไม่ใช่ชิบหายจริงอะมันทำไงวะเนี่ย
ไปไปเงี้ย เออไม่โง่นะเว้ย
เออ เออใช้ได้ใช้ได้
เอออ่ะเชลซีกับลิเวอร์พูลบ้างเชลซีต้องตั้งแถวต้อนรับแชมป์
เชลซี ตบมือให้นะ
นี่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 ไม่ตบมือก็ตบกระบาลสองอย่าง
<laughs> เออ
ว่าลิเวอร์พูลน่าจะ rotation เพราะว่ามันแชมป์ไปแล้วเชลซีชนะหนึ่งศูนย์
อืม เออ อ่า
ลิเวอร์พูลไม่แพ้แล้วกันน่าจะจบจบจบที่ประมาณสักสองสองเอาจริงมัน
ลิเวอร์พูลไม่แพ้ เสมอนะ
เสมอแต่ว่ามันมัน rotation จริงแหละแต่ว่าตัว ลิเวอร์พูลมันพอที่จะทดแทนกันได้ระบงระบบอะไรเงี้ย
อ่าคือมันเข้าที่แล้ว
ใช่ใช่ส่วนเชลซีมันก็ยังยังผีเข้าผีออกอยู่อ่ะ
แต่เชลซีมันต้องมีแต้มนะ
ต้องลุ้นไง
อืมอืมอืม
เพราะมันต้องไปแชมเปี้ยนลีกนะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเต็มที่น่าจะเสมอนะอาจแต่ว่าอาจสักนิดนึงอาจจะมีพลิกชนะแบบเฉือนๆได้
เออ เอาคุณว่าคุณยืนพื้นที่สองสองก่อน
ใช่ที่
แต่ถ้าเกิดจะมีผู้ชนะเป็นเชลซี
เป็นเชลซีเฉือนเฉือนที่ประมาณสักสิบเอ็ดต่อเก้า
โอเค แป๊บหนึ่งอันนี้ไทยเบรกเทนนิสปะเนี่ย
เอา ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ฟุตซอล
เอาเอาเขาเชิด
เออโอเค
เออเชิญเชิญสอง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 แล้วกัน
ตามนี้นะส่วนโตโน่แข่งโป๊กเชลซีชนะหนึ่ง
ใช่ใช่
หนึ่งศูนย์ครับ
ศูนย์ โอเคโอเคตามนี้นะแล้วก็ติดตามด้วยโตโน่แข่งโป๊กทั้งในแฟนเพจแล้วก็ใน TikTok โอเคเดี๋ยวไป
เดี๋ยวก็มาแจมแจมเจนะ
เออได้เลยแก่เกินเกมมาหน่อยเพื่อนนะ
ได้เสมอได้จ้ะ
เออมาแล้วกูชิบหายจริงๆแม่งเกลือเกลือมาถึงกูด้วยเวรเอ้ยเติมไปสองหมื่นมีการ์ดมาสามใบโอ้โห
หวานเจี๊ยบ
ขอสกอร์สองคู่เลยเอาเบรนท์ฟอร์ดยูไนเต็ดก่อน
ผมว่าแมนยูแพ้เจ๊หนึ่งศูนย์ครับ
เบรนท์ฟอร์ดชนะหนึ่งศูนย์นะ
ครับ
เชลซีลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลชนะสามหนึ่งครับ
ลิเวอร์พูลสามหนึ่งนะ
ครับ
โอเคถ้าว่าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์แล้วแต่ก็ยังไม่ปล่อยนะ ส่วนยูไนเต็ดก็คือแพ้หลุดลุ่ยไปเรื่อย
ครับ
ตามนี้นะแล้ว เอฟ ซี ออนไลน์เร็วๆนี้มีคอนเทนต์อะไรมีกิจกรรมอะไรไหมอ๋อนี่ล่าสุดมีกิจกรรมนี่ใช่ไหมคลับใช่ไหมคลับ อ่าโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย
อ๋อ เจ๊ พะโล้หมูดิบเจ๊อะ
ทำเดือดแล้วสุกแล้วเอออินฟลูเอนเซอร์คลับ ก็เข้าคลับก็ได้ที่ไอ้แท็บด้านล่างเขาจะเขียนว่าคลับอยู่แล้วก็ search Jdum เข้าไปเลยในคลับของเจ๊ดำเดี๋ยวสิทธิพิเศษเพียบเลยตรงนั้นตามนี้นะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ เจ๊พาไปไหนบ้าง
ไปที่พาปื้มไปอ่ะ ใบ้ใบ้แฟนๆว่า
บ๊ายบาย
คุณตังยืนเดี่ยวคุณตัง เอ็น อาร์ เบรนท์ฟอร์ดยูไนเต็ดพี่ตัง
เบรนท์ฟอร์ด
มึงฟังให้จบก่อนสิ
โอเค
<laughs> รู้ว่าไม่ชอบกันเออแต่ว่าฟังให้จบก่อนเบรนท์ฟอร์ดยูไนเต็ดจะจบสกอร์เท่าไหร่แล้วก็เชลซีกับลิเวอร์พูลสกอร์เท่าไหร่
เบรนท์ฟอร์ดเสมอแมนยูสองสอง
โอเค
มัน
เชลซีกับลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลชนะสองศูนย์
โอเคตามนี้นะ
ตามนี้ครับแค่นี้เลย
โอเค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 เหยียบเข้ามาสิ ขอรามหนึ่งให้กับยูไนเต็ด
เนี่ยนั่งแต่งเพลงกับพี่นิกยังคิดลามตัวเองไม่ออกเลยเนี่ย
ขอรามหนึ่งให้ยูไนเต็ดหน่อยฤดูกาลนี้
ยูไนเต็ดกับอะไร
ยูไนเต็ดอะฤดูกาลนี้มันเป็นยังไงขอสักแบบสักรามหนึ่งสั้นๆ
ยูไนเต็ดเล่นดีๆระวังจะโดนฆ่าบอกได้เลยว่าคุณอาจจะได้แชมป์ยูโรป้าเป็นอย่างไรก็ตามเชิญคุณนาดาหน้ามามาครับอกรักนะจะบ้า อะไรของกูไอ้เหี้ย
อ่ะ
เหี้ยอะไรกูเนี่ย
ขอรามหนึ่งยูไนเต็ดไปมีชื่อเสียงด้านแรปอะไร
ถาม ถ้าถามถึงใครสักคนที่เขาค่อนข้างระยำผมมีแนะนำคนนั้นคือเจ๊
เจ๊ดำ
อ่าไม่รู้นะมันพูดนะ
เจ๊ขำเจ๊ขำ
อ๋อ เจ๊เจ๊เจ๊หัวขมำ
คนละ อ่าเจ๊หัวกระมัม
อ่าอ่ะโอเกอร์เบรนท์ฟอร์ดยูไนเต็ด
เออ
ยูไนเต็ดครับ
เท่าไหร่
สองหนึ่ง
บุกชนะเลยเหรอ
บุกชนะโดนนำก่อน
อ๋อโอเค
ครับสีสันนะ
อ๋อ
อ่าสีสัน
ฤดูกาลนี้สีสันเยอะมากเลยนะ โดนนำ bye bye
แล้วจบไม่ค่อยดีด้วยเจอโดนนำแล้วอ่ะ
โอเคโอเคยูไนเต็ดบุกชนะสองหนึ่ง
ครับผม
เชลซีลิเวอร์พูล
สองสองแล้วกันสนุกสนานไป
สองสองนะ
ครับผม
โอเคโอเคตามนี้นะ
ครับผม
แล้วนี่เพลงฉลองแชมป์คุณพร้อมยังเนี่ยเออเออ
ได้อีกท่อนหนึ่งละ
ได้เข้าแล้วไป
ได้อีกท่อนละ
ไป
กินเบอร์เกอร์มันก็ต้องมีซอส
อ่า
ก่อนจะเป็นกบเขาก็เป็นลูกออสโมเดิร์นด็อกนักร้องก็ชื่อป๊อต
อ่า
ส่วนพระรามสองอะเมื่อก่อนมีพี่จอร์จ
เฮดโด
อันนี้
เฮ้ย
เฮ้ยดีอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เหรอชอบอ่ะ
ชอบ แต่กูอยากรู้ว่ามันฉลองแชมป์กี่โมง ไอ้ลามตะกี้เนี่ยไอ้ลามตะกี้เนี่ย
เอ้ยสวัสดีครับเปิ้ม
คือดีโคตรไอ้ชอบเลย
เออ
เดี๋ยวโน้ตไปเลยนะอันนี้ชอบมาก
อ่า
เออเออ
ลิเวอร์พูลได้แชมป์ตะกี้มันเกี่ยวอะไรยังไงบ้างอ๋อพี่จอร์จ
พี่จอร์จพี่จอร์จ
พี่จอร์จไงพี่จอร์จเชียร์ลิเวอร์พูลไง
พี่จอร์จเชียร์ลิเวอร์พูล
เป็นแฟนหง
อ๋อ
เออเออ
เป็นไงลามตะกี้เป็นไง
ให้ผ่านแล้วกัน
ใช่ใช่
ผ่านไปถึงบางกะปิเลยนะทั้งนั้นอ่ะ
เอาไปถึงพระรามสอง
ลิเวอร์พูลฟอร์มดีไม่มีหลอยถ้อย
อืม
อ่า แต่ถ้าเจ๊ใหญ่ใจดีก็ต้องเป็นเจ๊โอ้ย
เฮ้ย
ครบทั้งบ้านเลยไอ้สัตว์
เออ จะบอกเลยฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลไม่มีอ่อย
รู้เลย
เพราะว่าคุณแม่ต่อยก็สั่งลุยหงแดงนี่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แรปอันนี้ไม่ใช่อันนี้กาบยานี
เอาเหรอ เอาเหรอ
กาบยานีตอนแปดมาแล้ว
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ เอาเหรอเอชา เอชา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 
เอชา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 
น้อยพ่อง
แม่เอ๋ยใช่ใช่ใช่
อ่านี่ก่อนมา
ครับ
เชลซีกับลิเวอร์พูล
เชลซีชนะ สามศูนย์ ดื้อ
แล้วคุณจัดงานนะ
อะไรก็ได้แล้วตอนนี้ เสมอเลยกันเสมอ
อ่ะเท่าไหร่
เสมอสัก สองสองผมอยากให้ซาร่ามีประตูเพิ่ม
สองสองนะแต่ให้ซาร่ายิงนะเฮ้ยให้เขาจ่ายดีกว่าเจ๊ว่ามันจะได้ทะลุหลักยี่สิบยี่สิบไง
ใช่ ถามใคร
ถามนิก
เออ
ครับ
ยุ่งทำไม
ครับผิดอะไรเลยท่านพี่
อันนี้รายการใคร
รายการกู อ่าลิเวอร์พูลแพ้ศูนย์สามนะ
ไม่เอาไม่เอาสองสอง
เสมอสองสอง
อืมอืม
โอเคอ่ะแล้วเบรนท์ฟอร์ดยูไนเต็ด
โอ้โหเบรนท์ฟอร์ดในบ้านช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีนะ
อ่า
เสมอหนึ่งหนึ่ง
นี่ขนาดฟอร์มไม่ดีนะเนี่ย
ก็แต่ฟอร์มดีมาชนะไปแล้ว เอายูโรป้าไปเน้นยูโรป้าก่อน
โอเคโอเคโอเค
เพราะนี่เป็นเกมหลังเพิ่งบุกถล่มบิลเบาที่ซานมาเมสมา
ไม่ต้องพูด
ใช่ไหม
เออ ตอนที่อ่านอยู่เนี่ยอีกประมาณสองชั่วโมงเตะแล้วเออเอางี้ตามนี้นะ
อ่ะยังไงแฟนผีก็อดทนหน่อยนะคุณไม่ว่ายังไงคุณก็มีฮอยลุน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยกูอยู่ดีๆกูก็คมเหรอเฮีย
เนี่ยเดี๋ยวมาคมเพลงแล้วก่อนยังไม่จบเลยเนี่ย
เอาเดี๋ยว
คมลามอื่นแล้ว
ฝากติดตามด้วยนะเพลงฉลองแชมป์ของโอเกอร์กับนิกกี้เพราะว่าเขา
ครับผม
feat กันล่าสุดก็ห้าปีที่แล้วเพลงแชมป์เว้ย
ครับผม
ใช่ใช่อันนี้แชมป์อีกแล้วเว้ย
โอเคโอเคตามนี้ โอเคโอเค
อ่ะแล้วไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ข้างๆผมอ่ะมันคือไอ้แก่
เบื่อเว้ยได้บ่อยเว้ย แล้วบอกเลยว่านิสัยโคตรแย่
เฮ้ยที่ยืนเดี่ยวเขาเคยมีคนชื่อคังโป้ยใช่แต่ที่บ้านเจ๊ดำมีคนชื่อเจ๊โอ้ย
เพื่ออะไรกัน
แม่กู
อ๋อเห็นมะม่วงแล้วก็อย่าลืมไปสอย
อ่า
อ่ะที่บ้านผมก็อย่าลืมแม่ต่อย
<laughs> ตกลงไอ้พวกไอ้พวกขี้แพ้นี่ว่าไงเนี่ยเพราะว่าตะกี้เตะชนคานกันหกคนเจ๊โดนคนแรกนี่ยังไม่จบกันอีกเหรอ นี่ใครโดนแล้วมั่งเอาโอเกอร์โอ๊กโดนแล้ว
โดนคนสองครับ
โนโดนแล้วอินโดนแล้วนี่เหลือสองสองหมูเนี่ยเหรอ
อ่อนมากเลยเจ๊
คือตอนแรกอะโดนกันนี่นี่แล้วมันโดนกันหมดมันก็ต้อง
อ่า
reset ใหม่
อ๋อ reset ใหม่
คือบางที
เป็นไงบ้าง ฮะทำไมหัวยุ่งไปหมดเลย
ไปเก็บบอลให้หน่อย
เตะอะไรกันลูกก็เยอะแยะไม่รู้
เออ เฮ้ยหูจะหล่ออยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเหลือบูมูลกับคุณเตอร์สเปอร์เตอร์ไก่เดือยทองกับฟุแมนซิตี้ซึ่งหมูทั้งคู่ใช้คำนี้
อ่ะเจ๊ดูเจ๊ดู
อ่าดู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 ใครดูเตอร์เหรอ
ดูดูทั้งคู่
อ่าคุณเตอร์คุณเตอร์
เห็นปะ อันนี้เสียสูตรไปแล้ว
อันนี้อันนี้คานบนหรือคานล่างเตอร์
ขาล่าง
อ๋อคานล่างโอเคคานล่างก็ยังถือว่าใกล้เคียงหมูชิบหาย
ดูนะ
อ่าดูอยู่ มึงอะดูทางมั้งเหอะ
เข้าไปเมื่อกี้ใกล้ไหมเมื่อกี้ใกล้ไหมเมื่อกี้ใกล้ไหม
นี่นี่อ่ะ อ่ะโอ้ถ่ายให้หน่อยดูดิของจริงเขาแบบนี้นี่ สิบลูกก็สิบลูก
เชี่ย
สิบลูกก็สิบลูก
อีกลูกหนึ่งได้ป่ะ
เฮ้ย
แหมไอ้พวกชนะไปแล้วอะ
มันไม่ยากหรอกปุ๊ นี่ไงนี่ไงมันไม่ได้ยากอะไรเอ้ยพี่กายตัดต่อเอาลูกชนคานมาบัดซ้ำใหม่นะ ฟูเร็วๆดึกแล้วฟู โอ้อันนี้คือเตะแข่งใครสูงกว่าชนะหรือไง ฮะเนี่ยตรงเนี้ยฟุตกู สามสี่ นาทีแล้วยังไม่มีเฉียวคานเลยเนี่ยเอาไงคุณสองคนจะยอมหารไหมเลี้ยงเกลือแร่พวกเราอ่ะ
ไม่หาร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 
โอ๊คเบรนท์ฟอร์ดกับยูไนเต็ดผลเท่าไหร่เพื่อน
เบรนท์ฟอร์ดครับ สองศูนย์
โอเคและเชลซีลิเวอร์พูลอ่ะ
อ๋อลิเวอร์พูลอยู่แล้ว
ลิเวอร์พูลสามศูนย์อินเบรนท์ฟอร์ดยูไนเต็ด
เอาให้มีกล้องก่อน
เสมอเท่าไหร่
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งและเชลซีลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลสองศูนย์
มึงสองคนพี่น้องแฟนลิเวอร์พูลกูรู้กูเพิ่งรู้วันนี้แหละ กูเพิ่งรู้นี่แหละ
เดี๋ยวไม่มีกล้อง
โอเคโอเค เออจบไปยิงด้วย ฟุ เบรนท์ฟอร์ดแมนยู
ยูไนเต็ด
เท่าไหร่
สองหนึ่ง
โอเคเชลซีลิเวอร์พูล
เชลซีแพ้ สองศูนย์
โอเคหน้ามึงเหมือนแมวเสียใจว่ะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยอยากเลี้ยง
ปีเตอร์เบรนท์ฟอร์ดยูไนเต็ด
ยูไนเต็ดสามหนึ่งครับ
โอเคแล้วเชลซีลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลชนะสามหนึ่ง
โอเคสามหนึ่งทั้งคู่เลยนะ
ใช่ครับ
โอเคโอเคเฉียบมากอ่ะ เมื่อไหร่โดนเนี่ยปีไหนโดน เอางี้นะ ทุกคนอย่าให้รอด คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเพราะไอ้ฟูไอเตอร์เนี่ยมันเตะถึงสว่างแน่ดูแล้วงั้นเรา cut แค่นี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเฉลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาเฉลยแล้วกันว่าโดนไม่โดนนะโอเคโอเคโอเค
ดูทรงนาน
โยโรโยโรธรรมศพ เลนี่โยโรสาราธรรมศพ แล้วก็ทางนู้นนี่พ่อบ้านพ่อบ้านตะปูนคุณโกพ่อบ้านตะปูน
อันนี้นี่ผมเรียบร้อยแล้ว
มามามา
ไม่นั่งก่อน
นั่งนั่งนั่งโยโรโยโรมาวันอาทิตย์นี้เป็นยูไนเต็ดไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เชลซีเจอลิเวอร์พูลลิ้นดูวิญญาณ
ตัด
ไม่ไม่ได้ดูดวิญญาณ
ตัดพี่นิดครับ
โยโร
แล้วดูดอะไร
เอาให้มันออกอากาศได้
ดูดน้ำ
ยังไงโยโรเบรนท์ฟอร์ดยูไนเต็ด
แมนยูผมว่าชนะ
อ่าเท่าไหร่
สองหนึ่ง
โอเคโอ้โห มึงนี่เป็นคนที่ฟังแล้วรอฟังแล้วอึดอัดอึดอัดเหมือนพี่โตอะไรสักคนนะที่กว่าจะพูดออกมาได้อะ
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลกดสามศูนย์
โอเคเท่ากับฉลองแชมป์ก็คือยังไม่ยังไม่ยังไม่พลาดนะ
ไม่พอ
ลุยไปเรื่อย
ใช่
โอเคพี่โกพี่พ่อบ้านเตาปูนพี่
แมนยูชนะสามศูนย์
เฮ้ยนี่ต้องแบบนี้พี่โกนี่ตัวจริงนี่พ่อบ้านเตาปูนก็ของแท้เว้ยมึงอย่าซีเลงไอ้โกไอ้ไอ้นี่ไอ้โยโร
คนที่ซีเลงคือโอนาน่านะพี่
วันนี้วันนี้เรียกฟอร์มแล้วก็ไปกดสามศูนย์เพิ่มความมั่นใจ
อ๋อมั่นใจไปเรื่อยๆ
มั่นใจไปเรื่อย
โอเคโอเคแล้วเชลซีลิเวอร์พูลพี่โก
ให้เชลซีครับเพราะลิเวอร์พูลแผ่วแน่นอน
แชมป์ไปแล้วฉลองนี่แฮงแน่นอน
แผ่วแน่นอนผมรู้เลย
เท่าไหร่เท่าไหร่ดี
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์เชลซีนะเพราะเชลซีมันลุ้นแชมเปี้ยนลีกอยู่ไง
อ๋อ
เออ
เขามีเป้าหมายกว่า
ไม่ได้ไปหรอ
โอเค
เชลซีเชลซีใช่ไหม
ไม่รู้นะเคลียร์กันเคลียร์กันเองเฮ้ยมึงกลับกับเขาไหมเหรอ โอเคโอเคเอาฝากติดตามคุณโยโร่ด้วยที่ไหนคุณติดตามคุณได้ที่ไหน
ฝากร้านแม่ผมด้วยครับครัวป้อมตะปูนะ
อ่า ป้อมตะปูนะ
ครัวป้อมตะปู
โอเคพี่โกพี่ฝากติดตามพี่โกที่ช่องทางไหนเขาอยู่แดนอะไรนะ
แดนสิบเอ็ดครับ
ไม่มีมันเลยไปไกลแล้ว
จิกโกสุระครับ
เอ้ยมาติดตามนี่เพราะว่าตะปูนเพราะว่าตะปูน
เก่งของเก่ง
ลูกลูกพี่เจมส์ลิกเขา
ใช่ใช่ลูกพี่ผม
คนแถวตะปูนบางซื่อรู้จักกันหมด
ใช่ใช่ลูกพี่ผมเอง
โอเคโอเคโอเคตามนี้นะโอเคนี่คนนี้ที่มีที่อยู่แดนสิบเอ็ดแล้วมีจักรยานขี่ป่ะคนนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่คนนี้
ผมใช้รถไฟฟ้าแล้วครับ
มีชาวบ้านอ่ะ
เต็ดเล่นดีๆระวังจะโดนฆ่าบอกได้เลยว่าคุณอาจจะได้แชมป์ยูโรป้าเป็นอย่างไรก็ตามเชิญคุณนาดาหน้ามามาครับอุกลักนะจะบ้า
กินเบอร์เกอร์มันก็ต้องมีซอส ก่อนจะเป็นกบเขาก็เป็นลูกออสโมเดิร์นด็อกนักร้องก็ชื่อป๊อต ส่วนพระรามสองอะเมื่อก่อนมีพี่จอร์ดอ่ะยังไงแฟนผีก็อดทนหน่อยนะคุณไม่ว่ายังไงคุณก็มีฮอยลุน อ่ะแล้วไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ข้างๆผมมันคือไอ้แก่
แล้วบอกเลยว่านิสัยโคตรแย่